ดูเสร็จแล้วเสียวหำทันที สวัสดีครับ ตอนนี้คุณดูดูหนังนอกกระแสนะครับ ก็เป็นรายการที่จะรีวิวหนังที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจ หรือว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยดูนะครับ ผมก็จะไปดูแล้วมารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะครับ ส่วนหนังในคราวนี้นะครับ คือเรื่อง Moebius มาจากเกาหลีนะครับ กำกับโดยปรมาจารย์ของเกาหลีนะครับ คือท่าน kim ki duk นั่นเองนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวหนึ่งนะครับ ที่ตัวผัวเนี่ยมันเป็นมีกิ๊กและไม่ยอมนอนกับเมียตัวเอง ซึ่งคราวเนี้ยไอตัวเมียเนี่ยด้วยความที่มันก็มีความจิตจิตอยู่แล้วอ่ะ แม่งก็โมโหไง แล้วก็เลยแบบพอสักพักเดินผ่านไปที่ห้องลูกชายก็เห็นลูกชายเนี่ยมันกำลังว่าวตัวเองอยู่ คราวนี้ตัวเมียมันเลย ลงไปฟันจูลูกชายตัวเองขาด ก็คือประมาณว่าโกรธแล้วก็ไปลงกับลูกชายตัวเองนั่นแหละ พอมันโดนตัดจูเนี่ย ซึ่งมันเป็นช่วงวัยรุ่นนะที่แบบว่าอยากรู้อยากเห็นมีอารมณ์ทางเพศไอตัวพระเอกเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะโดนตัดจูออก แต่มันก็ไม่ได้โดนแบบตัดทั้งหมดนะ สั้นๆน่ะเหลือสั้นๆนิดนึงอะไรเงี้ย คือถามว่ามันมีอารมณ์แต่มันทำอะไรไม่ได้ ซึ่งไอพ่อเห็นเนี่ยพ่อมันก็สงสารว่าแบบสิ่งที่มันทำเนี่ย มันไปลงกับลูกอะไรเงี้ย ทั้งเรื่องเนี่ยพ่อมันก็จะหาวิธี สำเร็จความใคร่ด้วยการทำร้ายตัวเอง พ่อเนี่ยมันก็จะให้หินลูกเอามาขูดกับตัวเองอ่ะ เออ ให้เจ็บ แล้วมันก็สำเร็จความใคร่ได้ ซึ่งมันก็เป็นความรักของพ่อที่เป็นตัวลูกแบบแปลกๆเหมือนกันนะ ไอตอนหลังเนี่ยไอแค่หินเนี่ยมันก็จะใช้ไม่ได้แล้ว มันก็ใช้มีดปักลงไปแล้วก็โยกโยกโยกเอา คือทั้งเรื่องเนี่ยพ่อมันจะพยายามหาหมอศัลยกรรม ซึ่งมันน่ะจะยอมตัดจูตัวเองให้ลูกชายมัน ซึ่งจนตอนหลังอ่ะมันก็ตัดได้แล้วก็เอาไปต่อกับกระเจียวของลูกชายตัวเองได้ แต่กลับกลายเป็นว่ากระเจียวของพ่อที่ต่อกับลูกชายเนี่ยมันไม่สู้ และหนังเรื่องนี้เนี่ยดูแล้วจะกดดันมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นหนังที่ตัวละครไม่คุยกันนะไม่ใช่หนังเงียบนะ มันก็มีเสียง มีเสียงบรรยากาศ มีอะไรเงี้ย แต่มันจะไม่มีใครพูดกันนะแม่งพอดูแล้วเรารู้สึกว่าแบบเหี้ยมึงพูดกันหน่อยเฮ้อะมึงพูดกันสักคำได้ไหมเนี่ย กูแบบอึดอัดเหลือเกินแบบ คือมันดูแล้วมันรู้สึกอย่างนั้นมันอยากให้แบบกูอยากให้มึงคุยกันอะเออ เมื่อไหร่จะจบวะอะไรเงี้ย อืมมันแบบมันอึดอัดไปหมดอะคือตกลงพ่อมึงจะทำยังไงตัวลูกชายมึงจะเป็นยังไงต่อหรือไอ้แม่มึงไอ้โรคจิตมึงจะแบบมึงจะโรคจิตยังไงต่ออะไรเงี้ย คือมันดูแล้วมันอึดอัดอะ แต่หนังเรื่องนี้นะครับ ผมให้คะแนน เจ็ดจุดห้า คะแนนนะครับ เออมันดูแล้วมันแบบโรคจิตเป็นครอบครัวแบบวิปริตดีอะ ทำให้ชวนลุ้นนะ เอออันนี้มันดูแล้วลุ้นจริงๆนะว่าแบบ มันจะเป็นยังไงต่อ และช่วงที่มันสำเร็จความใคร่ด้วยการใช้หินใช้มีดเนี่ย ผมว่าแม่งเป็นอะไรที่แบบ ผมว่าหนังเรื่องอื่นมันยังไม่ เท่าที่ดูมันยังไม่มีนะ แต่หนังเรื่องนี้มันแบบ ซึ่งผมว่ามันแปลกดี แล้วตอนจบโคตรโรคจิต ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอพูดตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ มีหนังนอกกระแสแล้วก็ทำในส่วนสนุกอีกเพียบเลยครับ ยังไงคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ ก็คือตอนจบเนี่ยกระเจียวที่พ่อเอามาติดให้ลูกเนี่ยมันไม่สู้ใช่ป่ะไอตัวแม่เนี่ยมันเห็น ลูกมันทุกข์ใจว่ากระเจียวมันไม่สู้ มันเลยเข้าไปชักว่าวให้ลูกตัวเอง ซึ่งแปลกมากซึ่งกลายเป็นว่าไอ้กระเจียวของพ่อที่มันมาต่อลูกเนี่ยดันแข็งพ่อมันมาเห็นมันก็ทำใจไม่ได้ว่าเอ้าทำไมแบบชักว่าวให้ลูกชายตัวเองล่ะไอ้ตัวลูกชายตัวเองมันก็เหมือนอารมณ์ว่าเป็นวัยรุ่นน่ะ มันก็แบบ มันก็มีความต้องการอ่ะซึ่งกระจูมันก็มันไม่แข็งอะถ้าเป็นคนอื่นแต่แต่กับแม่ตัวเองมันแข็งโหตรงเนี้ยที่แม่งแบบเป็นตอนจบที่ โคตรวิปริตอะเออ